มั่วลงไปมั่ว
ผมเรียบร้อยหมดแล้ว
ลงบัญชีเรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่เงินเข้า
เด้ ได้เท่าไหร่ ได้ไปเบิ่งอันนี้บ่
เห็นไหม มีคนเล่นคลิปคุณ 100 ครั้งแล้ว คุณสามารถชมอีกครั้งได้ ก็คือลงไปเรื่อย
ครับ ผม
น้ำลำไยครับ น้ำลำไย น้ำลำไย วันนี้เรามากินน้ำลำไยนอกห้องเรียน
คนก็ถึง 5,700 เหรอ
ได้เท่าไหร่นะ ได้กิน มันจ่ายเป็นเดือนบ่
เฟซบุ๊กผมอยู่ระดับ 4 เลยมัน
ระดับใดจังใด
ระดับ 4 แล้ว
ระดับ 5 จังใด โอ้ บรรยากาศดีดีว่ะ ผู้สาวก็สวย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
โสด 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 เดี๋ยวรักมาผู้เดียวดอก
มีหมดแล้วเด้นี่ การสร้างรายได้ ยอดเงินที่ได้รับมาหมดแล้ว ผมได้หมดแล้ว
ผูกบัญชีแล้ว
ผูกเรียบร้อย ผมมีแต่จะ
ของผมมันบ่มีปุ่มมือ
รอรับตังค์
ของผมอะคนเบิ่งเป็นพัน เบิ่ง 4,000 5,000 พุ้นเด้
รอรับตังค์
แต่ว่าของผมมันบ่มีปุ่มกดสร้างอาชีพไง
นี่ว่าเงินที่ได้รับมาแล้ว เอาผม
ผมต้องไปโหลดเฟซบุ๊กใหม่บ่
ผมลงอันนั้นแล้ว
ผมเป็นเฟซบุ๊กรุ่นเก่าไหม
บ่เกี่ยวครับ
มันคือบ่มีปุ่มสร้างอาชีพ
ผมมีแล้วอาจารย์ ท่านได้
น้ำลำไยครับ
ท่านได้ฮอดเกียรติเนาะ
ผู้สาว สาวขายสวยมาก
เราโอ้ พอดีเด้ เราคำๆ งามเลย มาจีบผู้นำกันเราสวยอยู่
นี่ดาวโบนัส เอาแล้วโฆษณาในสตรีม ถ้าได้ผ่าน แล้วโฆษณาในสตรีมผ่านก็โฆษณาสิขึ้นเลยบัดนี้ เดี๋ยวผมอะ ผมก็สิได้เงินเลยบัดนี้
ได้เนาะ โอ้
เดี๋ยวโฆษณา
เอามาแบ่งผมใส่เด้อ
เดี๋ยวโฆษณา
ผมเฮ็ดสามสี่ช่องบ่ได้อิหยัง
เหลือแค่โฆษณาในสตรีม
ของผมก็คืออันอิหยังนะ อันนั้นก็บ่ถึงพัน ติ๊กต็อก
โอ้ สิพาเมียมาจากมือว่า
บ่มีอันใด
เหมาะแล้ว
อ๋อ ผม
ว่ามันเรียบง่ายดีครับ มันเรียบง่าย เนี่ย มันไม่กินข้าวแล้วไป ประมาณนี้เขาเนี่ยแบบ
นี่ จักเป่าบอกว่าเป่าได้เงินมาเลี้ยงนี่เป่า
นี่คลิปนี่ ผมได้คนเบิ่งผม 2,000 กว่า
นั่นแหละ ของผมคนเบิ่ง 3,000
เออ
แต่บ่มีดาว
2,000 กว่า
ทอมโสดวะ
คนเบิ่ง 2,700 เนาะ
เลี้ยงฐานราคามันก็บ่ถึงว่ามัน
ครับ
แพงครับ แพงไปได้มาได้บ่ได้มีไม่แต่แนวที่แต่งกินนี่คนละ 500 นะ สามคน
ทอมโสด
Dan Zab U.